เตือนกินพริกชี้ฟ้ารู้ไหมว่าจะเกิดอะไรขึ้นต้องรู้ คืออะไรไปฟังกันค่ะ ก่อนจะไปฟังอย่าลืมกดติดตามพี่มดตังถั่งซาร์นด้วยนะคะ พริกชี้ฟ้านะคะนำมาประกอบอาหารได้หลากหลายเลยนะคะ อาหารไทยได้หลากหลายเมนูเลยทีเดียวนะคะ เพิ่มรสชาติให้กับอาหารพริกชี้ฟ้านะคะ มีประโยชน์ต่อร่างกายแทบไม่น่าเชื่อเลยค่ะ การกินพริกชี้ฟ้าประจำนะคะ จะส่งผลดีต่อร่างกายมากมายเลยค่ะ หากใครมีปัญหาสุขภาพภาวะเสื่อมต่างๆในร่างกายนะคะ อย่างเช่นไขมันความดันเบาหวานนะคะ กระดูกทับเส้นภูมิแพ้หอบหืดไมเกรนเกาต์รูมาตอยด์นะคะ ภาวะเลือดจางนอนไม่หลับอ่อนเพลียไม่มีสาเหตุปวดตามข้อตามเข่านะคะ คืนความสมดุลให้กับร่างกายด้วยวิถีธรรมชาติบำบัดให้ตังถั่งซาร์นช่วยดูแลได้ค่ะ คลิปนี้นะคะมีเรื่องดีๆนะคะของพริกชี้ฟ้ามาฝากลองฟังดูค่ะนะคะ ประโยชน์และสรรพคุณของพริกชี้ฟ้านะคะ มีพริกชี้ฟ้ามีวิตามิน A นะคะสูงมากๆ แล้วก็วิตามิน C สูงนะคะ มีสาร เบต้าแคโรทีนนะคะ รวมไปถึงสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ ช่วยให้ร่างกายของเรานะคะ มีระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะคะพริกมีประโยชน์มากๆ 2นะคะ ช่วยป้องกันโรคหวัดนะคะ แล้วก็ช่วยขับเสมหะได้ดีค่ะ 3 ช่วยลดน้ำตาลในเลือดนะคะ 4 ช่วยป้องกันการเกิดเลือดจางนะคะ 5 นะคะ ช่วยลดความเสี่ยงการเกิดโรคหัวใจนะคะ 6 นะคะ ช่วยทำให้เลือดเราหมุนเวียนนะคะ ได้ดีนะคะ 7 นะคะ ช่วยบรรเทาอาการคันนะคะ จากโรคสะเก็ดเงินนะคะ และประโยชน์อื่นๆอีกมากมาย พริกชี้ฟ้านะคะ หาทานง่าย ใส่แกงใส่อะไรก็อร่อยนะคะ ทานกันนะคะพริกชี้ฟ้า